เมนูนี้คือสวรรค์ของคนรักชีสในช่วงซัมเมอร์ สวัสดีจ้า วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูมันฝรั่งอบชีส มันฝรั่งย่างชีส ปกติแค่มันฝรั่งกับชีสก็ฟินแล้วใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เพื่อให้เข้ากับช่วงซัมเมอร์ซัมใจ ป้าจะโปะผลไม้สดเข้าไปด้วย รับรองเลยว่ากินแล้วสดชื่น อิ่มสบายท้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยนำน้องมันฝรั่งไปล้าง สับให้แห้ง จากนั้นใช้ส้อมหรือมีด จิ้มมันฝรั่งให้ทั่ว ระวังมือด้วยนะจ๊ะ หลังจากจิ้มมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถัดมาเราจะใช้เนย โดยเนยที่ใช้เนี่ยจะเลือกใช้รสจืดหรือรสเค็มก็ได้ วันนี้ป้าเลือกใช้เนยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Anchor เขาผลิตจากน้ำนมโคคุณภาพจากนิวซีแลนด์เลยนะ เห็นเนย Anchor เขามีสีทองนวลตาแบบนี้ เชื่อไหมคะว่าเนย Anchor ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์ ที่เนยของเขาสีสวยได้แบบนี้ เพราะว่าโคที่ผลิตน้ำนมให้ทาง Anchor เนี่ยเขาเลี้ยงโดยให้กินหญ้าตามธรรมชาติ ทำให้เนยของเขามีเบต้าแคโรทีนหรือวิตามิน เอ สูง รวมถึงมีวิตามิน อี มีไขมันอิ่มตัวในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่มีไขมันทรานส์สังเคราะห์ด้วยนะจ๊ะ ทาเนยให้ทั่วผิวมันฝรั่ง จากนั้นนำมันฝรั่งที่ทาเนยจนชุ่มฉ่ำดีแล้วไปห่อด้วยฟอยล์ ตอนนี้สามารถโรยเกลือเพื่อเพิ่มรสชาติบนมันฝรั่งได้นะ หลังห่อฟอยล์นำมันฝรั่งไปทำให้สุก โดยจะใช้วิธีการอบหรือย่างก็ได้ ไปดูวิธีการอบกันก่อน นำมันฝรั่งเข้าอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส หนึ่งชั่วโมงครึ่ง หรือจนกระทั่งสุกนิ่ม ระยะเวลาที่ใช้อบขึ้นกับขนาดของมันฝรั่งด้วยนะคะ ถ้าไม่มีเตาอบเราสามารถนำมันฝรั่งที่ทาเนยและห่อฟอยล์ไว้แล้วมาย่างได้ ในการย่างป้าจะใช้ไฟกลางๆค่ะย่างประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือจนกระทั่งมันสุกนิ่ม ในการย่างแนะนำให้ใช้ถาดมาบังด้านบนแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวมันฝรั่งสุกเร็วขึ้น แล้วในระหว่างที่ย่างเนี่ยให้มาคอยพลิกกลับด้านมันฝรั่งด้วย มันฝรั่งจะได้ได้รับความร้อนที่ทั่วถึงและสม่ำเสมอทั้งชิ้น ถ้าใครอยากลดเวลาที่ใช้ย่างมันฝรั่งลง อาจจะใช้วิธีการต้มมันฝรั่งสักครู่ให้พอสุกแล้วค่อยนำมาย่างก็ได้นะจ๊ะ ระยะเวลาที่ใช้ย่างมันฝรั่งขึ้นกับความแรงไฟและขึ้นกับขนาดของมันฝรั่งด้วย หลังจากย่างหรืออบมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ลองกดกดมันฝรั่งดูนะคะ ถ้ามันฝรั่งสุกแล้วเขาจะต้องนิ่มทั่วทั้งชิ้นนะ จากนั้นทำการกรีดผ่ามันฝรั่ง ใส่ถุงมือกันร้อนด้วยเด้อ มันร้อน ผ่าเสร็จแล้วก็อ้ามันฝรั่งออก แล้วก็คว้านเอาเนื้อมันฝรั่งใส่ชาม เตรียมปรุงรส เปลือกมันฝรั่งเก็บไว้นะคะ อย่าทิ้ง ในการปรุงรสเนื้อมันฝรั่ง ป้าจะใช้เนย Anchor จะใช้เป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้แล้วแต่ชอบ เพื่อเพิ่มความฟินแบบขั้นสุดให้เนื้อมันฝรั่งของเรา ป้าจะเติมมอสซาเรลล่าชีสและพาเมซานชีสของ PerfectItaliano ลงไปด้วย มอสซาเรลล่าชีสตัวนี้รสชาติละมุนละมุนละลายง่ายมาก ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอดูเอาเองแล้วกันค่ะว่าหลังจากละลายแล้วเขายืดได้ดีขนาดไหน ฟินเวอร์ แค่เห็นก็รู้แล้วใช่ไหมว่าอร่อยชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวก่อน มันฝรั่งของเราอร่อยได้มากกว่านี้ค่ะ เพียงแค่เติมพาเมซานชีสของ PerfectItaliano ลงไปด้วย ชีสตัวนี้เป็นชีสแข็งที่บ่มมานานถึง ยี่สิบเอ็ด เดือน มีรสชาติและกลิ่นชีสที่เข้มข้น ทั้งมอสซาเรลล่าชีสและพาเมซานชีสของ PerfectItaliano เนี่ยเขาขูดมาให้แล้วพร้อมใช้ เรียกได้ว่าแค่เปิดถุงก็หยิบใช้ได้เลย สะดวกแบบสุดๆ เมื่อเตรียมเนย ชีส และเนื้อมันฝรั่งเรียบร้อยแล้ว ทำการปรุงรสได้เลยค่ะ สำหรับมันฝรั่งหนึ่งลูกไซส์เท่าที่ป้าใช้งานนะคะ ป้าจะใช้เนย Anchor ประมาณ ห้า กรัม มอสซาเรลล่าชีส สิบห้า กรัม และพาเมซานชีส ห้า กรัม ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ความร้อนจากเนื้อมันฝรั่งเนี่ยจะทำให้เนยและชีสละลาย เมื่อละลายแล้วมอสซาเรลล่าชีสก็จะยืดแบบนี้ การปรุงรสเนื้อมันฝรั่งเราอาจจะเติมพวกข้าวโพดต้ม แล้วก็อาจจะหยอดพวกมายองเนสอะไรแบบนี้เพิ่มลงไปด้วยก็ได้นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนเองได้เลยตามชอบ ปรุงเสร็จแล้วลองชิมรสชาติเนื้อมันฝรั่งดู ถ้ารสชาติถูกใจแล้วเราก็ตักเนื้อมันฝรั่งใส่กลับลงไปในเปลือกมันฝรั่งได้เลยค่ะ เมื่อตักมันฝรั่งใส่เปลือกเรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้ให้เอาน้องมันฝรั่งมาวางในที่โล่งๆนะคะ ห่างไกลจากวัตถุที่จะติดไฟได้ง่าย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโรยชีส แล้วก็เบิร์นไฟด้านบน นำพาเมซานชีสของ PerfectItaliano โรยที่ด้านบนของน้องมันฝรั่งก่อน ตามด้วยมอสซาเรลล่าชีสจาก PerfectItaliano ชอบยืดมากก็ใส่มาก ชอบยืดน้อยก็ใส่น้อย หลังโปะชีสลงไปแล้วเพื่อความน่าตื่นเต้นนะคะ ถ้าใครมีหัวพ่นไฟแบบนี้ให้นำมาใช้งานเลยนะจ๊ะ จัดการพ่นไฟลงไปบนชีสเพื่อให้ชีสละลาย กลิ่นตอนนี้เนี่ยคือแบบชวนหิวสุดๆเลยค่ะอะแต่ถ้าใครไม่มีหัวพ่นไฟเราสามารถนำมันฝรั่งที่โรยชีสแล้วเข้าอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา ห้า นาทีหรือจนกระทั่งชีสละลาย เมื่อชีสละลายแล้วไม่ว่าจะด้วยการเบิร์นไฟหรือการอบด้วยเตาอบ เราก็จะมาทำการตกแต่งด้านบนกันค่ะ เพื่อให้มันฝรั่งของเรากินแล้วรู้สึกสดชื่น คลายร้อนสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ป้าก็จะโปะด้านบนด้วยผลไม้นานาชนิด ช่วงซัมเมอร์อย่างนี้แดดแรงแรงค่ะ ขออนุญาตกางร่มให้กับน้องมันฝรั่งของเรานิดนึงนะคะ พอปักร่มลงไปแล้วเนี่ยก็ให้ feel แบบว่านั่งอยู่ชายหาดสุดๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มันฝรั่งอบชีส หรือมันฝรั่งย่างชีสของเรา รีบกินตอนร้อนๆนะชีสจะได้ยืดๆชิ้นเมื่อกี้ป้าใช้วิธีการอบ ชิ้นนี้ป้าใช้วิธีการ burn ไฟ ถ้าใช้วิธีการ burn ไฟนะคะ หน้าชีสก็จะดูเป็นรอยไหม้ๆแบบนี้ น่ากินไปอีกแบบ ใครมีไอเดียเมนูอร่อยรับซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นเมนูคาวหรือเมนูหวาน ตอนนี้ทาง Anchor เขามีกิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกนะคะ เพียงแค่สร้างสรรค์เมนูคลายร้อนโดยใช้ผลิตภัณฑ์ในเครือ Anchor ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Anchor PerfectItaliano Mainland และ Chesdale ถ่ายภาพหรือคลิปขั้นตอนการทำ รวมถึงอาหารที่ทำเสร็จแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียของตัวเองเป็นสาธารณะ
เปิด
พร้อมติด แฮชแท็ก EnjoyTheTasteofSummer Hashtag Anchor ร่วมลุ้นรับ gift voucher Swensen's มูลค่า ห้าร้อย บาท สิบ รางวัล ยังไงรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมเดี๋ยวป้าเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะจ๊ะ ถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบมันฝรั่งอบชีส หรือมันฝรั่งย่างชีส หนึ่ง ชิ้นจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาท อันนี้ยังไม่รวมผลไม้และของตกแต่งอื่นๆด้านบนนะจ๊ะ และเหมือนเดิมนะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที ในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะอื่นๆนะจ๊ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า